บ้านนาบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 167 นะคะโปรเคลียร์ตู้ราคาเริ่มต้นที่ 35 บาท เมื่อซื้อครบ 5 ต้นเราจัดส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ หากลูกค้าท่านใดที่ซื้อไม่ครบ 5 ต้นนะคะ ก็จะมีบวกค่าจัดส่งเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งแบบเหมา 50 บาททุกบ้านค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนะคะ จะมีบวกค่าจัดส่งแบบเหมา 70 บาททุกบ้านค่ะ ถ้าไม่อยากบวกค่าจัดส่งนะคะ ซื้อให้ครบ 5 ต้น เพราะเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ คลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันเสาร์ที่ 23 กันยายน เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเป็นวันจันทร์ที่ 25 กันยายนนะคะ และช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะบอนสีค่ะ ลักษณะการจัดส่งนะคะ เราจะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านเหมือนกันค่ะสำหรับนะคะช่วงนะคะหัวคลิปนะคะแอมนำนะคะ ลูกค้ามาชมนะคะบอนกอแฟนตาซีนะคะ ที่พ่อบ้านเขาได้ทำไว้นะคะ เป็นไม้หัวค่ะจับมารวมกันนะคะ ลงกระถาง 15 นิ้วนะคะ ในกระถางหนึ่งก็จะมีประมาณ 3 ชนิด 5 ชนิดนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นบอนกอที่สวยมากนะคะทำไว้เยอะเลยนะคะยกตัวอย่างนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นไม้แผลงไม่ด่างนะคะ แต่นะคะเป็นไม้ที่สวยนะคะ จัดฟอร์มกอได้ดีเลยนะ คลิปนี้ก็นำมาแบ่งปันด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้ขาวๆนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะทำจำนวนอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีแบ่งปันนะคะ สวยมากค่ะลูกค้านะสำหรับท่านใดนะคะ ที่บอกว่าบอนสีเลี้ยงยากนะคะ เลี้ยงให้โตให้เขาสร้างหัวสักราวๆอายุประมาณ 6-8 เดือนนะคะ หลังจากนั้นน่ะจับรวมกันนะคะ จับเป็นบอนกอแบบนี้ก็ได้ค่ะ ชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆใน EP ที่ 167 นี้กันเลยค่ะ เริ่มกันที่รายการแรกกันเลยนะคะ โทนสีแดงๆค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเท้ารำไพนะคะ แต่จะเป็นเท้ารำไพแผลงแดงนะคะ ซึ่งเขาจะไม่ป้ายนะคะ จะออกโทนสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีชมพูด้วยนะคะ แนะนำนะสำหรับมือใหม่ที่สนใจอยากจะลองเลี้ยงบอนสีนะคะ รับราคาเบาๆนะคะ ไปฝึกมือเลี้ยงกันก่อนนะ และสำหรับเท้ารำไพนะคะ ชุดนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ 35 บาทสำหรับท่านใดที่อยากได้ฟอร์มก่อนนะคะ รับไป 3 กระถางเลยค่ะ แอมจัดโปรให้นะคะเท้ารำไพนะคะ ซื้อ 3 กระถางจัดให้ในราคาที่ 100 บาทค่ะ กระถางเดียว 35 3 กระถาง100จ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ลักษณะทรงใบไทยพื้นใบสีแดงแล้วก็จะมีเม็ดสีชมพูด้วยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสีสหัสนะคะ โทนสีสวยนะคะ เป็นไม้นะคะที่ทรงไม้ใหญ่มากนะ ฟอร์มใบดกนะคะ โทนสีแดงๆนะคะ ใครชอบสีแดงนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ สีสหัสนะคะ สวยมากค่ะ วันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันนะคะ ให้ในราคากระถางละ 35 บาทนะ ย้ำนะ สีสหัสรอบนี้จัดโปรให้นะคะ 1 กระถาง 35 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ฟอร์มก่อนรับไป 3 กระถางเลยค่ะ จัดให้ในราคาที่ 100 บาทนะคะ อีกรอบค่ะ สีสหัสแบ่งปันที่กระถางละ 35 บาท รับ 3 กระถางจัดไปในราคาที่ 100 บาทค่ะมาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิแผลงแดงนะคะ เจ้าจักรพรรดิแผลงแดงนะคะ ปกติเจ้าจักรพรรดิเขาจะมีความป้ายนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ แต่ชุดนี้นะจะเป็นไม้แผลงซึ่งจะไม่ป้ายนะคะ แอมนำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะ ให้ไปในราคาที่กระถางละ 35 บาทสำหรับท่านใดที่อยากจัดฟอร์มก่อนนะคะ รับไป 3 กระถางเลยค่ะ ให้ไปในราคาที่ 3 กระถางร้อยนะคะ ก็จะมีจำนวนนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ จากที่แอมเช็คมาก็จะมีอยู่ประมาณ 10 หรือ 12 กระถางนะคะ ถ้าแอมจะจัดนะคะตามคิวนะ ถ้าหมดแล้วนะคะ แอมจะแจ้งกลับไปนะคะ ใครสั่งซื้อไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะคะ เจ้าจักรพรรดิถึงจะเป็นไม้แผลงแต่โทนสีสวยนะคะ ให้ดูใบนี้นะคะ เริ่มแตกเม็ดมาแล้วนะคะเขาจะออกโทนสีชมพูนะคะ ทั้งใบเลยค่ะ แต่ถ้าเขาเริ่มนะคะ สร้างหัวอายุก็ประมาณ8 เดือนถึง 1 ปีนะคะ เม็ดสีชมพูนี้นะคะ เขาจะกลืนทั้งใบเลยนะ สวยมากๆค่ะ แนะนำค่ะ จัดฟอร์มก่อนนะ 2 กระถางก็ได้ 3 กระถางก็ได้ค่ะ เจ้าจักรพรรดิแผลงแดงค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่านางฟ้าจำแรงนะคะ ซึ่งผ่าแผงมาจากทรัพย์เจริญอัปสรสวรรค์พรหมพิมานนะคะ ไม้ประเภทนี้ที่ผ่าแผงก็จะออกพื้นขาวแบบนี้นะคะ แต่นะคะน้องสวยนะคะสำหรับท่านใดนะที่ชอบฟอร์มกอนะคะ แอมก็จัดนะคะน้องนะคะไซส์ขนาดกระถางฟอร์มกอนะคะ มี 2 ต้นมาให้เลือกด้วยนะคะ แนะนำแถวหน้าก่อนนะคะสำหรับนางฟ้าจำแรงนะคะ อยู่ในไซส์ขนาดกระถาง4 นิ้วมี 1 ต้นนะคะ แบ่งให้ในราคาที่ 35 บาทนะคะ วันนี้มีมาเพียงแค่ 3 กระถางนะคะ แล้วก็นะคะส่วนแถวด้านหลังนะคะ จะเป็นไม้ฟอร์มก่อนนะคะ นางฟ้าจำแรงฟอร์มก่อนนะคะ ฟอร์มกอนี้นะคะ แอมขอที่ 50 บาทนะคะ มีมา 3 กระถางเช่นกันนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ แจ้งให้ทราบค่ะ จะไม่มีจำนวนสำรองนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ นางฟ้าจำแรงนะคะ 1 ต้น 35 บาท ไม้ฟอร์มกอ1กระถางมี 2 ต้นในราคา 50 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ เขาจะมีหน้าออกโทนนะคะ น้ำตาลอมแดงกระดูกเขียวนะคะ ความสูงนะคะ ชุดนี้รุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ 10-12 เซนนะคะ แจ้งให้ทราบนะคะ แต่ฟอร์มน้องนะคะ สวยใบดกโทนสีเข้มนะ แอมจัดให้ในราคาที่นะคะสำหรับท่านใดที่ซื้อ 1 กระถางนะคะ ในราคา 50 บาทค่ะ 2 กระถางจัดให้เลยนะ ในราคา 90 บาทค่ะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะได้ฟอร์มกอสวยๆใหญ่ๆนะคะรับไป3กระถางเลยค่ะแอมจัดให้นะในราคาที่120 บาทค่ะ แจ้งกันอีกรอบนะคะศิลาหุ้มทอง1กระถาง50 บาท2กระถาง90 บาท3กระถาง120 บาทค่ะ มากันต่อที่รายการนี้นะคะเป็นบางใหญ่หน้าขาวนะคะซึ่งนะคะการกัดสีของเขาจะออกนะคะพื้นเขียวนะคะเม็ดวิ่งพร่าสีขาวนะคะแล้วก็นะคะจุดเด่นของเขานะคะจะเป็นไม้โชว์เม็ดนะมีเม็ดสีแดงใหญ่แล้วก็เม็ดสีชมพูนะคะแบบนี้นะโตไปกัดสีสวยเช่นกันนะคะนี่ค่ะเริ่มกัดสีออกแล้วนะคะเม็ดวิ่งพร่าก็จะกลายเป็นสีแบบว่าชมพูอมแดงนะคะสวยนะต้นนี้นะคะปกติอะค่ะหน้านี้นะคะแอมจะผ่าแผลงนะคะมาได้ด่างเหลืองด่างชมพูนะคะเราก็จะเปลี่ยนชื่อไปเลยค่ะเป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะคะถ้าด่างเหลืองด่างสวยๆแบบนี้นะคะจะเรียกว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะแต่ว่าตอนนี้นะคะที่สวนกำลังนะคะทยอยโตมานะสำหรับทศกัณฐ์หน้าทองท่านใดที่ยังรออยู่นะคะแต่นะคะมาต่อที่รายการนี้ก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะสับสนนะคะบางใหญ่หน้าขาวนะคะชุดนี้โทนนี้นะคะแอมคัดไซส์มาได้ประมาณ10ต้นนะแอมแบ่งให้นะคะในราคานะกระถางละ50 บาทค่ะจัดไปในราคากระถางละ50 บาทนะคะคัดหน้าแบบนี้ให้นะคะความสูงจะอยู่ประมาณนะคะ15 เซนขึ้นค่ะแจ้งแบบนี้นะ15 เซนขึ้นนะคะจัดฟอร์มกอก็สวยนะคะเพราะน้องเป็นไม้โชว์เม็ดนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะบางใหญ่หน้าขาวนะคะในราคากระถางละ50 บาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะเป็นลูกไม้รอการตั้งชื่อนะคะแอมจะใช้นะคะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้รหัส B13 นะคะแนะนำค่ะต้นนี้นะคะนำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะลักษณะเขาจะออกทรงใบยาวนะคะหูชิดติดกันนะคะโทนสีเขาก็จะออกเปรอะนะคะไปแนวเปรอะนะคะขอบแดงสวยมากค่ะต้นนี้นะแอมนำมาแบ่งปันนะคะในราคาเบาๆนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละ50 บาทนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะรับน้องลูกไม้ต้นนี้ไปเลี้ยงนะคะให้นะคะแจ้งแอมมาแบบนี้นะลูกไม้รหัส B13 นะคะแบ่งปันที่ราคากระถางละ50 บาทค่ะท่านใดที่ชอบนะคะจัดฟอร์มก่อนนะก็รับไปสัก2กระถางนะคะโทนสีแรกๆนะคะน้องจะออกโทนสีเข้มๆนะคะเมื่อเลี้ยงไปสักพักได้รับแดดที่เพียงพอนะคะเขาก็จะมีความเปรอะออกโทนเขียวแดงนะคะสวยนะต้นนี้นะคะแนะนำใครอยากจะให้เก็บนะจ๊ะฝากลูกไม้รหัส B13 ทางสวนเราไว้ด้วยค่ะมากันต่อที่รายการนี้นะคะจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะซึ่งไม่ด่างแต่ออกโทนสีน้ำตาลอมแดงนะคะแนะนำค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบสะสมนะคะบอนสีออกโทนแดงๆนะคะมณีล้อมเพชรโทนนี้น้องก็สวยค่ะนะคะลักษณะทรงใบยาวพื้นใบนะคะสีน้ำตาลอมแดงนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ วันนี้คัดมาได้แค่ 5 กระถางนะคะ เน้นย้ำนะ 5 กระถางจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะ แอมแบ่งให้นะในราคานะคะ เพียงแค่กระถางละ 50 บาทนะคะ โทนสีน้องยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูเนาะแต่ละกระถางลวดลายการกัดสีก็จะประมาณนี้นะคะ พื้นใบสีน้ำตาลอมแดงนะคะ เม็ดสีชมพูนะคะ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งรายการนะคะมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ โทนแดงนะคะ ในราคา 50 บาทค่ะมากันต่อที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่ทิมค่ะสำหรับหลวงปู่ทิมชุดนี้นะคะ จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ อยู่ในไซส์ขนาดกระถาง 4 นิ้วนะคะ 1 กระถางมี 2 ต้นนะคะ จัดให้ในราคาที่กระถางละ 70 บาทค่ะ ปกติหลวงปู่ทิมนะคะถ้าเป็นไม้ไซส์ขนาดกระถาง 4 นิ้วมี 1 ต้นแอมแบ่งปันอยู่ที่ 50 บาทนะคะ แต่ชุดนี้เป็นไม้ฟอร์มกอแบ่งให้นะคะในราคาเบาๆนะ 70 บาทค่ะนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้นะคะ แอมปลูกตั้งแต่ ย้ายลง pot ลงกระถางนะคะ จับรวมกัน 2 ต้นตั้งแต่เล็กๆนะคะ ท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นไม้ที่โทนสีสวยนะคะ เขาจะออกเปลือกๆนะเขียวชมพูนะคะตัวไปเขาก็จะออกแบบ ชมพูแบบเข้มๆออกบานเย็นเลยนะ ถ้าแอมค้นหารูปนะคะ ตัวอย่างได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นให้ลูกค้าได้ชมกันนะ หลวงปู่ทิมนะคะ แนะนำค่ะน้องเป็นไม้ที่สวยมากๆ และมีเสน่ห์ค่ะต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าพันดาวนะคะ ชุดนี้เป็นไม้ฟอร์มกอค่ะ อยู่ในไซส์ขนาดกระถาง 4 นิ้วนะคะ 1 กระถางมี 2 ต้นนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะจ๊ะความสูงก็จะอยู่ประมาณนะคะ 10น่าจะเกินนะคะ ประมาณ 13 เซนนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอได้ดีเลยนะ ต้นน้องแข็งแรงแล้วนะคะ สามารถย้ายขึ้นขนาดกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะคะ พันดาวฟอร์มกอชุดนี้นะคะ แอมแบ่งปันให้ในราคานะ กระถางละ 70 บาทนะคะ จัดไปในราคาเบาๆนะ พันดาวนะคะ ฟอร์มกอกระถางละ 70 บาทนะคะ วันนี้นะคะมีมาให้ชม 3 กระถางก่อนค่ะ แล้วก็แอมมีจำนวนสำรองด้วยนะคะ สามารถสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ มีชื่อว่าม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วนะคะ น้องเป็นไม้นะคะ โชว์กระดูกนะ โทนสีเขาจะออกสีแดงนะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างตอนโตให้นะคะ เป็นรูปปัจจุบันที่แอมเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ โทนสีสวยค่ะนะคะสำหรับม้าแก้วนะคะ วันนี้คัดมาได้ 5 ต้นนะคะ เน้นย้ำนะว่า 5 ต้นค่ะ ม้าแก้วนะ คลิปนี้แอมแบ่งปันให้ในราคานะ กระถางละ 60 บาทค่ะนะคะ วันนี้มีมา 5 กระถางค่ะ ความสูงก็จะอยู่ราวๆนะคะ 10 ถึง 12 เซนนะคะ เน้นย้ำนะ 10 ถึง 12 เซนค่ะ ต้นน้องสวยสวยแข็งแรงนะคะ รากเดินถึงก้นกระถางแล้วค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ม้าแก้วไม้เก่าที่น่าเก็บในราคา 60 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าสุรพลนะคะลักษณะทรงใบยาวนะคะกระดูกออกโทนสีน้ำตาลเข้มๆพื้นใบสีน้ำตาลเม็ดสีออกโทนชมพูนะคะสุรพลนะคะน้องเป็นไม้สายดำสาย dark ค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้จัดฟอร์มกอสัก2กระถางก็สวยนะคะวันนี้ค่ะสุรพลนะคะแอมนำมาแบ่งปันนะคะมี5กระถางนะคะจัดให้ในราคาที่70 บาทค่ะนะคะส่วนรพลน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะเน้นย้ำนะเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่สวยมากค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องมีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรน้องเป็นไม้กัดสีที่โทนสีสวยมากๆค่ะทุกบ้านต้องมีค่ะของมันต้องมีค่ะลุงป้านาอานะคะมากันที่นี่เลยค่ะราคานะสำหรับศิลาเพชรนะคะความสูงก็จะอยู่ราวๆ10 เซนนะคะเห็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะรับไปนะพักฟื้น 2-3 วันหลังจากนั้นนะคะให้ย้ายขึ้นกระถางนะคะ5 นิ้วหรือ6 นิ้วไปเลยนะคะน้องก็จะฟอร์มนะคะเมื่อเขาได้กินดินใหม่อะค่ะเขาจะโตสวยและแข็งแรงนะคะกัดสีเร็วนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะชุดนี้นะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ6กระถางค่ะแอมแบ่งให้นะในราคากระถางละ70 บาทค่ะศิลาเพชรวันนี้มีมา6กระถางในราคา70 บาทค่ะมาต่อกันที่รายการบอนกาบกันบ้างค่ะสำหรับต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะเดี๋ยวแอมจะยกให้ดูนะเป็นน้องเป็นบอนกาบนะคะการกัดสีก็จะออกเปรอะๆนะคะมีเม็ดสีชมพูขอบสีแดงด้วยนะคะแอมจะใช้แบบนี้นะคะบอนกาบรหัส227นะคะเป็นรหัสผ่าของแอมเองนะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะลูกไม้กาบชุดนี้นะคะแจ้งรหัสแอมมานะว่าเป็นลูกไม้227นะคะจำเลขกันไว้ด้วยนะคะวันนี้เรานำมาแบ่งปันให้นะคะในราคานะคะกระถางละ60 บาทนะคะลูกไม้กาบ227ในราคา60 บาทวันนี้มีมาแบ่งเพียงแค่3กระถางเท่านั้นค่ะรายการนี้นะคะยังคงเป็นบอนกาบค่ะน้องมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะปิ่นกินนารีน้องเป็นไม้ที่โทนสีสวยมากค่ะเล็กๆยังกัดสีสวยขนาดนี้โตไปบอกเลยนะสวยและว้าวมากค่ะวันนี้คัดต้นนะคะที่แข็งแรงมาได้นะคะ6กระถางค่ะเรานำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละ70 บาทนะคะสำหรับปิ่นกินนารีนะคะความสูงน้องนะคะเริ่มต้นก็จะอยู่ราวๆ6-10 เซนนะคะแจ้งให้ทราบแบบนี้นะคะลูกค้าจะได้แบบว่าโอ้ยรับต้นตกใจอุ้ยแค่นิดเดียวเองลูกไม่ต้องกังวลค่ะพักฟื้น3วันหลังจากนั้นให้ย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วให้เขาได้กินดินใหม่นะคะเขาก็จะสวยแล้วก็ฟอร์มมาเต็มมากกว่านี้นะคะเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะเอาละค่ะปิ่นกินรีนะคะแบ่งปันให้ในราคากระถางละ70 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องเป็นบอนกาบมีชื่อว่าพรหมณีหรือพรมณีนะคะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ การกัดสีก็จะออกเปรอะแล้วกันเนาะโทนสีนะคะ เมื่อโตขึ้นเขาก็จะการไล่สีนะจากเขียวๆนะคะเขาก็จะเริ่มขึ้นนะคะ สีชมพูขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อเริ่มโตอ่ะขึ้นมาหน่อยใบใหม่ล่าสุดนะคะต้นนี้นะเขาก็จะกัดสีแบบนี้นะคะ น้องเป็นไม้เปรอะนะคะสำหรับพรมณีหรือพรหมณีนะคะ ชุดนี้นะแอมแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละ 70 บาทค่ะ ใครสั่งก่อนได้ต้นใหญ่เหมือนเดิมค่ะใครสั่งหลังๆก็จะได้ไซส์ฟอร์มที่เล็กลงมาหน่อยนะคะ แจ้งให้ทราบนะคะ แอมจัดไม้ตามคิวที่ลูกค้าสั่งกันเข้ามานะคะ ในแต่ละวันนะคะ ฝากไม้ต้นนี้ไว้ด้วยนะคะ พรมณีหรือพรหมณีนะคะ โทนสีเปรอะนะคะ เป็นไม้กาบที่น่าเก็บนะคะ มาต่อกันที่บอนกาบรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าราศีพฤกษ์นะคะ ราศีพฤกษ์นะคะ ฟอร์มความสูงก็จะอยู่นะคะราวๆนะ 12 เซนขึ้นไปนะคะ ต้นนี้สูงหน่อยนะคะ จะอยู่ราวๆ 14 เซนนะคะ แอมแบ่งให้นะสำหรับราศีพฤกษ์นะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละ 90 บาทนะคะ บางต้นบางกระถางนะคะ ลวดลายเขาก็จะขึ้นมาเร็วนะคะ บางต้นนะคะ ลวดลายเขาก็จะขึ้นมาช้าแต่ลายเขาขึ้นมาแน่นอนนะคะ ราศีพฤกษ์นะคะ ต้นนี้นะเป็นฟอร์มเล็กนะคะ แต่เริ่มนะคะ เริ่มไล่สีเริ่มไล่เม็ดแดงขึ้นมาแล้วนะคะโทนน้องนะสวยนะคะ เป็นบอนกาบที่น่าเก็บค่ะ เพราะน้องนะคะเป็นบอนกาบที่แข็งแรงฟอร์มใบดกเลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะ หากไซส์นี้บอกเลยนะขึ้นกระถาง 8 นิ้วเลี้ยงได้แล้วค่ะนะคะ แอมแบ่งให้นะราศีพฤกษ์ในราคา 90 บาทนะคะ น้องเป็นบอนกาบที่โทนสีสวยน่าเก็บค่ะมากันต่อที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเทพอักษรานะคะ ลวดลายเขาก็จะมาประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะคัดมาได้ 4 ต้นนะคะ แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลวดลายกันนะประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ซีเรียสนะคะ แอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ วันนี้แบ่งปันให้ในราคานะคะสำหรับเทพอักษรานะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละ 70 บาทนะคะ วันนี้มีมา 4 กระถางค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบกัดสีค่ะ มีชื่อว่าพญามุจรินนะคะ วันนี้คัดไซส์โตๆมาได้ 4 กระถางนะคะ แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะ ความสูงนะคะ เขาจะไล่ฟอร์มตั้งแต่ 10 เซนนะคะ ถึง 12 เซนนะคะ แจ้งให้ทราบนะคะ น้องเป็นบอนกาบกัดสีนะคะ มีชื่อว่าพญามุจรินนะคะสำหรับท่านใดไม่แน่ใจว่าเขากัดสีอะไรนะคะ ให้ไป search ใน Google นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะบอนสีพญามุจรินนะคะ ดูตัวอย่างตรงนั้นได้นะคะ วันนี้นะนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละ 90 บาทค่ะพญามุจรินนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปัน 4 กระถางค่ะ มากันต่อที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนใบไผ่นะคะ มีชื่อว่าขวัญสิริค่ะ เสริมดวงให้กับบ้านค่ะ EP นี้โอ้โห แต่ละชื่อนี่น่าสะสมมากค่ะยกตัวอย่างนะคะ ใบไผ่ขวัญสิรินะคะ ชุดนี้นะเขาเป็นบอนใบไผ่ที่ฟอร์มใบดกความสูงนะคะ ก็จะอยู่ราวๆนะ เริ่มต้นที่ 10 เซนนะคะ แนะนำแบบนี้นะ เริ่มต้นที่ 10 เซนนะคะ ความสูงของแต่ละต้นนะ น้องเป็นบอนใบไผ่ที่ใบดกค่ะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละ 90 บาทค่ะ เดี๋ยวแอมจะนำตัวอย่างตอนโตมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะ น้องนะคะจะค่อยๆขึ้นลายมานะ แรกๆเขาก็จะมาเขียวแบบนี้นะคะดูอย่างต้นนี้นะคะ ยกตัวอย่างเนาะแรกๆนะคะ ให้ดูใบนี้นะคะก็จะออกโทนเขียวนะคะ มีชมพูแซมเข้ามานะคะ ใบใหม่มานะคะ เริ่มป้ายมาแล้วนะคะ ลวดลายเริ่มขึ้นมาแล้วนี่แหละค่ะนะคะ เสน่ห์ของนะคะบอนใบไผ่ขวัญสิรินะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นบอนใบไผ่ที่น่าเก็บและน่าเลี้ยงนะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละ 90 บาทสำหรับ EP ที่ 167 นี้เท่านั้นนะคะ มากันต่อที่รายการนี้นะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ น้องยาวมากค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ มีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะ น้องเป็นไม้ป้ายนะคะ เป็นไม้ป้ายที่สวยมากค่ะ แตกหน่อเร็วด้วยนะสำหรับเบญจรงค์น้ำทองนะคะ น้องก็จะมีความนะคะ ความป้ายมาแบบนี้นะคะ แต่ละต้นนะคะ ที่แอมคัดมาให้นะคะ วันนี้คัดมาได้4กระถางค่ะ น้องเป็นไม้ที่ทำยากมากอ่ะส่วนมากจะหลุดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แรกๆนะคะ เห็นไหมใบเบี้ยเขามาเขียวนะคะ ใบต่อมาอ่ะป้ายเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ น้องเป็นไม้ที่ทำยากจริงๆค่ะนะคะสำหรับเบญจรงค์น้ำทองนะคะ วันนี้มีมา4ต้นนะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละ 90 บาทนะคะ มีมา4กระถางค่ะ ต่อที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองค่ะ ปกติบอนสีก็เป็นไม้มงคลที่น่าเลี้ยงอยู่แล้วนะคะ ชื่อดีนะคะ เสริมดวงเราเข้าไปอีกค่ะนะคะ ชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันนะคะ 6 กระถางค่ะ จัดให้นะคะในราคานะคะ กระถางละ 80 บาทนะคะ สาลิกาลิ้นทองนะคะ น้องจะเป็นไม้ออกโทนนะคะ สีเขาเรียกว่าสีโอรสนะคะ โทนสีเขาจะออกนะคะ ละมุนละมุนนะคะ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งรายการนะคะ ไม้มงคลชื่อดีเสริมดวงค่ะนะคะ สาริกาลิ้นทองนะคะ ในราคากระถางละ 80 บาทค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ 6 กระถางค่ะ ความสูงจะอยู่ราวๆนะคะ 10-12 เซนนะจ๊ะ มากันต่อที่รายการนี้นะคะ น้องเป็นไม้ลักษณะทรงใบกลมนะคะ งานเม็ดละเอียดค่ะ มีชื่อว่านำโชคนะคะ เดี๋ยวจะหยิบยกตัวอย่างให้ชมนะคะนำโชคนะคะ ชื่อดีค่ะ เสริมสิริให้กับเรานะคะสำหรับนำโชคค่ะ วันนี้นะคะ มีมาแบ่งปัน4กระถางนะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่นะคะ 70 บาทค่ะ ย้ำนะนำโชคนะคะ EP ที่ 167 มีมา4กระถางจัดให้ในราคาที่ 70 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยท่านใดที่ F ไม่ทันเก็บไม่ทันแอมต้องขอโทษด้วยนะคะ ฝากติดตามเป็นคลิปหน้านะคะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่ามหาเศรษฐีนะคะน้องเป็นไม้ป้ายที่สวยมากค่ะความสูงนะคะสูงราวๆนะคะประมาณนะ13 เส้นนะคะความสูงอยู่ที่13 เส้นนะคะวันนี้นะนำมาแบ่งปัน5กระถางค่ะให้ในราคาที่นะคะ140 บาทนะคะน้องเป็นไม้ป้ายที่โทนสีสวยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบนะคะชื่อนะคะบอนสีที่เป็นมงคลนะคะแนะนำค่ะมหาเศรษฐีวันนี้มีมาให้เลือกเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นสาลิกาลิ้นทองนะคะนำโชคแล้วก็อะไรอะจำไม่ได้อะนะคะเป็นรับชมเพิ่มเติมกันเอาเนาะมากันที่ราคานี้อีกรอบหนึ่งนะคะมหาเศรษฐีนะคะวันนี้มีมา5กระถางจัดให้ในราคาที่140 บาทน้องเป็นไม้ป้ายที่น่าเก็บนะคะ รายการนี้นะคะเป็นบอนนะคะลักษณะทรงใบยาวการกัดสีจะออกโทนสีชมพูอมแดงนะคะมีชื่อว่าปีมะโรงนะคะต้นนี้เม็ดเริ่มขึ้นมาชัดนะคะปีมะโรงนะคะคลิปนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะให้ในราคานะคะกระถางละ80 บาทนะคะปีมะโรงนะคะวันนี้มีมา5กระถางนะคะความสูงน้องก็จะอยู่ราวๆนะคะ6ถึง8 เซนนะคะไม่เกินนี้นะคะน้องเป็นไม้นะคะที่แบบว่าฟอร์มใบดกค่ะแต่ถ้าย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วบอกเลยนะฟอร์มมาแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยค่ะสวยมากนะคะน้องเป็นบอนที่น่าเลี้ยงนะคะเล็กๆยังกัดสีสวยขนาดนี้โตไปจะกัดสีสวยขนาดไหนถ้าแอมหาตัวอย่างตอนโตได้เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะแต่ถ้าลืมต้องขอโทษด้วยนะคะไปค้นรูปทาง Google เพิ่มเติมได้จ้าฝากไว้ด้วยนะคะปีมะโรงนะคะวันนี้มีมา5กระถางในราคา80 บาทจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะซึ่งนะคะเป็นไม้ด่างนะคะชุดนี้นะคะแอมคัดด่างแบบนี้มาให้นะคะอยากจะนำมาแบ่งปันนะคะขอลูกค้าที่รับได้นะคะน้องจะมีความด่างนะคะด่างแบบนี้ทุกต้นเลยนะเดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะเดี๋ยวค่อยแจ้งราคากันเนาะขอลูกค้าที่รับได้นะคะน้องเป็นไม้ด่างที่ทำยากมากค่ะนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะลายแต่ละต้นนะจ๊ะสำหรับศิลานักปราชญ์นะคะด่างสีชมพูเข้มๆแบบนี้นะวันนี้แอมแบ่งให้นะคะในราคานะกระถางละ90 บาทนะคะเฉพาะโปร EP ที่167 นี้นะเท่านั้นนะคะซื้อครบ5ต้นจัดส่งให้ฟรีโอ้โหโปร2ชั้นเลยนะคะ นะคะขอลูกค้าที่รับได้นะคะศิลานักปราชญ์นะคะติดด่างนะด่างทุกต้นค่ะแอมรับประกันนะคะแต่เขาจะเป็นแบบว่า ด่าง2ใบ3ใบประมาณนี้นะคะในราคา90 บาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องมีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะคะซึ่งเราผ่ามาจากแม่ที่ด่างสวยนะคะแต่ชุดนี้เขาจะเป็นแบบว่าออกจะหลุดนะคะก็จะเป็นไม้แผลงนะคะแต่นะคะแอมชอบตรงที่ว่าโทนสีแล้วก็เม็ดของเขานะคะโทนสีสวยนะคะแข็งแรงนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ใบใหญ่มากๆค่ะถ้าแอมไม่ลืมนะเดี๋ยวจะไปนำตัวอย่าง ตอนโตมาให้ชมกันนะคะมากันที่ราคากันเลยนะมณีเมืองนนท์นะคะชุดนี้นะแอมนำมาแบ่งปัน5กระถางนะคะจัดให้นะในราคานะคะกระถางละ70 บาทนะคะโทนสีน้องสวยน่าเก็บมากนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงๆนะคะน้ำตาลอมแดงนะแนะนำค่ะมณีเมืองนนท์นะคะไปจัดฟอร์มกอแฟนตาซีกับรายการอื่นก็ได้นะคะลงกระถาง8นิ้วสัก3ต้นหรือ5ต้นนะคะสวยมากค่ะนะคะฝากไว้ด้วยนะมณีเมืองนนท์ในราคากระถางละ70 บาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายยุคเก่านะคะมีชื่อว่ารัตนสินนะคะวันนี้คัดมาเป็นตัวอย่างให้3กระถางก่อนนะคะมีจำนวนสำรองนะคะสามารถสั่งคันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะรัตนสินนะคะความสูงนะคะชุดนี้ก็จะอยู่ราวๆนะคะ10 เซนขึ้นนะคะก็จะอยู่ประมาณ 10-12 เซนไม่สูงไปมากกว่านี้นะคะแอมแบ่งให้นะคะในราคานะคะกระถางละ100 บาทนะคะรัตนสินน้องเป็นไม้ป้ายนะคะที่สวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแนะนำนะคะจัดฟอร์มกอดูสินะคะจัดฟอร์มกอสัก2กระถางสวยเลยนะลงกระถาง8นิ้วนะคะสวยมากค่ะนะคะน้องเป็นไม้แบบว่าที่ไม้ป้ายออกโทนแดงนะคะแดงสวยค่ะนะคะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะไม้ป้ายยุคเก่ารัตนสินในราคา100 บาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นบอนลักษณะทรงใบหอกเป็นไม้ป้ายนะคะมีชื่อว่าหนวดมังกรค่ะหนวดมังกรนะคะถ้าแอมหาตัวอย่างตอนโตนะคะ ชุดแม่พันธุ์ต้นนี้ได้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ชมนะคะถ้าไม่ลืมนะมาละค่ะมาที่ราคากันบ้างค่ะสำหรับหนวดมังกรนะคะชุดนี้มีมาแบ่งปันแค่5กระถางเท่านั้นนะคะน้องๆทยอยโตค่ะโตไปคือสวยมากอยากจะให้เก็บและสะสมกันนะหนวดมังกรนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละ150 บาทนะคะหนวดมังกร150 บาทวันนี้มีมาเพียงแค่5กระถางเท่านั้นจ้ารายการนี้นะคะน้องเป็นไม้ด่างนะคะมีชื่อว่านะคะสาวนครชัยศรีนะคะสาวนครชัยศรีอะค่ะเมื่อเขาแบบว่าเซลล์เขาขึ้นมาเต็มที่นะเขาจะมีความด่างเหลืองด่างทองขึ้นมาแบบนี้นะคะเห็นไหมคะแรกๆเขาก็จะออก ขาวอมชมพูนะคะใบใหม่หลอดใหม่มาคือแบบนี้เลยนะด่างทองด่างเหลืองมาสวยมากค่ะสำหรับสาวนครชัยศรีนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางนะคะแอมแบ่งปันที่ราคานะคะ250 บาทนะคะอันนี้จะเป็นกระถางที่1 250 บาทค่ะกระถางนี้ก็จะเป็นกระถางที่2นะคะฟอร์มโตสวยแข็งแรงกว่านิดนึงนะคะให้ในราคาที่250 บาทเท่ากันนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 167 นะคะโปรเคลียร์ตู้ราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อครบ 5 กระถางขึ้นไปเราจะส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อไม่ครบถึง 5 กระถางนะคะก็จะมีบวกค่าจัดส่งนะจ๊ะลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งแบบเหมาๆ50 บาททุกบ้านค่ะลูกค้าเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งแบบเหมาๆ70 บาททุกบ้านค่ะช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 830541875 บ้านนะบอนสีค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ มีไลน์ก็แอดไลน์นะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ถนัด Facebook นะคะ ก็ทักไปได้นะคะ ที่ Facebook บ้านนะบอนสีนะคะ โปรไฟล์รูปเดียวกันกับใน YouTube นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่นะคะโทรไปติดนะคะ ไปผิดอีกที่อะค่ะ ตรงนี้นะคะแอมก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาเลยนะ จะเป็นเบอร์ที่ใช้ซ้ำใช้ซ้อนกันนะคะ เบอร์นี้ละค่ะ 0830541875 นะคะ หากลูกค้าท่านใดโทรไปผิดนะคะ ให้กดวางสายแล้วโทรกลับมาใหม่อีกครั้งนะคะ ลูกค้าจะเจอนะคะ บ้านนะบอนสีค่ะ เสียงใสๆแจ๋วแหววแบบนี้ละค่ะ บ้านนะบอนสีนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะ ในวันจันทร์ที่ 25 กันยายนนะคะ ลักษณะการจัดส่งเราจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ค่ะกรณีลูกค้าสงสัยใช่ไหมคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เขาชื่ออาทิตย์อุทัยค่ะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ ที่แอมเลี้ยงไว้นะคะกอนี้นะคะก็อายุราวๆ2 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวแอมจะให้ชมนะคะ คือบอนนะคะเขาจะยุบเขาจะทิ้งใบไปแล้วเขาก็จะไล่ฟอร์มขึ้นมาใหม่นะคะ นี่นะคะแอมจะเทียบให้ดูเลยนะ อาทิตย์อุทัยน้องเป็นไม้ที่แบบโทนสีสวยแล้วก็ใบใหญ่มากค่ะนะคะ ใหญ่มากนะคะ ให้เทียบจากมือแอมนะ แอมรักมากเลยค่ะต้นนี้นะคะ ชอบโทนสีเขาค่ะ แล้วก็ชอบบอนกอที่แบบใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ก็เลยเลี้ยงไว้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็หยุดทำจำนวนไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่เริ่มสร้างหัวนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจต้นนี้นะคะ ก็สอบถามหลังไมค์มาได้นะคะ ก็ยังมีจำนวน แบ่งปันกันอยู่นะคะค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้านะคะ มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับบ้านนะบอนสีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ ไม้สวยๆราคาเบาๆ ที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันในทุกๆวันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาค่ะ สวัสดีจ้า